วิธีเดินทางจากเจริญนคร ไปยัง สำนักป่าสุญญตารามเกิงกะเวีย เพื่อกราบนมัสการสรีระท่านพระอาจารย์ยันตะอมโรภิกขุ เราออกเดินทางจากกรุงธนบุรีมุ่งหน้าสู่ สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ อันนี้เป็น นี่คือสะพานสาทร จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
นะโมแม่ไปไหน
บขส.
อ๋อเหรอนะโมจับโทรศัพท์แม่ไว้เหรอ
กาญจนบุรี
บอกกับแม่เนี่ยเจ๊ก็ไม่อยู่ด้วย
เราจะไปจังหวัด กาญจนบุรี อันนี้เป็นที่ซื้อตั๋วรถตู้นะคะ ไปทองผาภูมิไปสังขบุรี เพื่อเราจะไปกราบท่านพระอาจารย์ยันตระอมโรภิกขุ ที่สำนักป่าสุญญตารามนะคะ เวลามาซื้อตั๋วเราก็บอกที่นี้ว่าเราจะมาซื้อตั๋วไปลงที่จงอัว จะเป็นที่อยู่ของสำนักป่าสุญญตารามเกิงกะเวียค่ะ นั่งหน้ากับคนขับ
ไม่ต้องเจอไหม
จะได้เห็นวิว เสียค่ารถ
ไม่ต้องเจอ เจ๊อื้อเดียวอู้ก็ต้องพูดเรา น้องไปไหน ไม่ได้ กล้าเลยก็ชื่อ
เสียอันนี้ค่ารถ103ไม่ใช่ค่ะ145 บาท
มืออารานหรอก็ไปชื่อหรอ นะโมแม่ไปไหน
บขส.
อ๋อเหรอนะโมจับโทรศัพท์แม่ไว้เหรอ
กาญจนบุรี
บอกกับแม่เนี่ยเจ๊ก็ไม่อยู่ด้วย
จากนั้นรถตู้ที่เข้ามาจากจังหวัดกาญจนบุรีจะมาจอดตรงนี้ที่เขาเรียกว่าจงอัว เดินข้ามถนนมาก็จะมาพบกับสำนักป่าสุญญตาราม ของท่านพระอาจารย์ยันตระ อมโรภิกขุ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนะไม่มี สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะพาทุกท่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตำบลปลังเพล อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่เป็นที่ที่ สมัยหนึ่งมีพระภิกษุสงฆ์ มาปฏิบัติธรรมกันจำนวนนับหมื่น นับแสนนะคะ ที่สำนักป่าสุญญตารามแห่งนี้ ที่ท่านพระอาจารย์ยันตระอมโรภิกขุ ได้มาประกาศศาสนา ตอนนี้ที่สำนักป่าสุญญตารามนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าเยี่ยมสักการะบูชาท่านพระอาจารย์ยันตะอมโรภิกขุได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะพาให้ท่านชมนะคะว่า ทางเข้าสำนักป่าสุญญตาราม เกิงกะเวีย จากนั้นเราเดินเข้าสู่ทางนะคะ จะมีทั้งสองทาง มีทางด้านนี้และมีทางด้านพระอีกด้านหนึ่งทางนั้นก็เข้าได้นะคะ ก็จะมีผู้นำทางไป ที่นี่บรรยากาศ ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยแมกไม้ จะมีทางเข้าสองทาง ด้านนู้นจะเป็นซุ้มประตูที่มีพระยืนอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางที่รถตู้ที่มาจอดจะเข้าทางด้านนี้ก็ได้ค่ะ เดินมาก็จะมาบรรจบ ตรงนี้จะเป็นเรือนพยาบาลสมัยก่อนนะคะ ที่นี่ก็สามารถที่ญาติโยมมาพักอาศัยได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานจอดรถ เวลาท่านพระอาจารย์ยันตะมาจากอเมริการถจะมาจอดตรงนี้ ศรัทธาญาติโยมจะมารอเฝ้าจำนวนมากนะคะ ได้กราบท่านอธิษฐานจิต พระอาจารย์แผ่พลัง ท่านใดไม่รู้จะไปไหนในวันหยุดท่องเที่ยวครอบครัว ก็สามารถมาที่สุญญตารามเกิงกระเวียที่นี่ ธรรมชาติงดงามมีน้ำตกเกิงกระเวียอยู่ทางด้านนี้นะคะ สมัยหนึ่งมีพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาจำนวนนับหมื่นนับแสนรวมตัวกันอยู่ที่นี่เพื่อฟังธรรมที่ท่านพระอาจารย์แสดง ตอนนี้ท่านละสังขาร แต่ดวงจิตท่านก็ยังอยู่กับลูกศิษย์ทุกคน เป็นทางขึ้นประชาสัมพันธ์ ขึ้นด้านนี้ไปนะคะ ส่วนลานธรรมที่สรีระของพระอาจารย์จะอยู่ด้านนู้นค่ะเป็นประชาสัมพันธ์ญาติโยมก็จะมารอใส่บาตรตอน 10 โมงเช้า ตรงนี้เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโรงทาน ทำอาหารถวายพระที่นี่ทุกคนก็มาทำบุญที่นี่นะคะ ตรงนี้เป็นโรงครัวนะคะโรงครัว จะรอใส่บาตรพระที่นี่กัน เดี๋ยวเราจะชมวิธีการใส่บาตรที่นี่10 โมงเช้าพระจะเดินออกจากทางด้านนั้น เพื่อมารอรับ อาหารบิณฑบาตที่นี่จากศรัทธาญาติโยมนะคะ จะพาทุกท่านไปที่ ศาลา ที่ท่านพระอาจารย์ อยู่ สุญญตารามที่นี่ก็ยังสะดวกสบายเหมือนเดิม ญาติโยมมาก็สามารถที่จะ กราบเรียนท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ขอพักได้ มีห้องน้ำสะอาด หลายที่ สำหรับ พระอาจารย์ เนื้อที่ทั้งหมด 515 ไร่ ในพุทธอุทยานที่นี่ ด้านนู้นจะเป็นที่พัก ของญาติโยมนะคะ ผู้หญิง สะดวกสบายมาก ห้องน้ำมีหลายๆห้อง ตรงนี้เขาปรับบริเวณสวยงามค่ะ รอรับสรีระร่างพระอาจารย์ถึงเมื่อวันที่ 31 ตอนเช้า 7 โมงเช้า ศาสนิกชนถ้าคิดถึงพระอาจารย์ก็ขอเชิญที่สำนักป่าสุญญตาราม มีพื้นที่กว้างขวาง นี่บนศาลานะคะ พระอาจารย์จะอยู่ข้างบนนี้ พระอาจารย์แสดงธรรมล้ำยุคทุกนาที เป็นบริเวณโดยรอบ ถ้าท่านใดไม่อยากนอนในห้องก็สามารถกางเต็นท์นอนได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นสู่ศาลาธรรม สมัยหนึ่งญาติโยมอยู่บนนี้เยอะ มาร่วมปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์ ทุกวันเสาร์จะมีการสวดพระอภิธรรม ที่นี่สะดวกสบายมากทุกอย่าง พระอาจารย์ยันตระ พระอาจารย์ท่านจะอยู่ในหีบเย็นตรงนี้นะคะ แล้วที่ทางสำนักป่าสุญญตารามก็สามารถให้ทุกคนเข้ากราบสักการะพระอาจารย์ได้อย่างใกล้ชิด ท่านอยู่ท่านก็รูปงาม ท่านดับขันธ์ละสังขารท่านก็รูปงาม ท่านนอนเหมือนราชสีห์ เหมือนมังกร บางท่านเห็นท่านเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้สวยงาม รูปงามมาก เวลาศรัทธาญาติโยมมานะคะ พระท่านก็จะ แง้มผ้า ให้เรามองลอดเข้าไปจะเห็นท่านพระอาจารย์หลับสนิท เหมือนคนนอนธรรมดา รูปงาม เป็นบาตรที่ท่านใช้อยู่ตลอดค่ะ อันนี้เลย ลานธรรมที่ทุกคนคิดถึงก็ยังเหมือนเดิม สมัยที่ทุกคนเป็นเด็ก พระอาจารย์สั่งสอนก็ยังเหมือนเดิม ลานธรรมเขาเรียกว่าศาลานะคะ ศาลาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ลูกศิษย์มากราบสักการะได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ ที่นี่มีการใส่บาตรเช้าทุกวันค่ะ